บ้านเสียบญวน หมู่ที่ ห้า ตำบลด่านสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองชุมพรประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร และห่างจากที่ว่าการอำเภอสวีประมาณ เจ็ด กิโลเมตร มีลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบเชิงเขา และพื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ที่มีชายหาดกว้าง มีโขดหินสวยงาม เหมาะแก่การพักผ่อนและถ่ายภาพ ชายฝั่งบางส่วนอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าโกงกาง ซึ่งเป็นทั้งแหล่งกำเนิดและแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์ทะเลหลายชนิด และยังมีดินดอนชายฝั่งที่เป็นแหล่งอาศัยของหอยหลอด ชาวบ้านเสียบญวนส่วนใหญ่มีอาชีพประมงพื้นบ้าน โดยได้น้อมนำหลักทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ด้วยภูมิประเทศที่สงบงดงาม และเป็นแหล่งอาหารทะเลคุณภาพดี อีกทั้งมีวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน และมีระบบนิเวศริมชายฝั่งให้ศึกษา ชาวชุมชนจึงร่วมกันผลักดันให้บ้านเสียบญวน เป็นชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ในชื่อ ลาดเลบ้านเสียบญวน ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ลาดเลบ้านเสียบญวน ไม่เพียงสร้างความสุข ความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวเท่านั้น หากยังได้สร้างอาชีพเสริมที่ทำรายได้งามให้แก่ชาวชุมชนอีกมากมาย โดยมีอาชีพทำเสื้อยืด สกรีนมือแฮนด์เมด บ้านเสียบญวน เป็นหนึ่งในนั้น
สวัสดีค่ะ นพรัตน์ผู้เสนนะคะ ชื่อกลุ่มเสื้อยืดสกรีนมือแฮนด์เมดสถานที่ตั้ง เก้าทับสอง หมู่ ห้า ตำบลหลานสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเสื้อยืดสกรีนมือแฮนด์เมดของบ้านเสียบญวนเนี่ย เราได้เริ่มทำมาเป็นระยะเวลา สาม ปีนะคะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มรวมประมาณ ห้า คนนะคะ โดยโดยโดยจริงๆแล้วอ่ะ เราชอบด้านศิลปะอยู่แล้ว แล้วก็ได้มีจังหวะที่ดี คือบ้านเสียบญวนได้มีชุมชนท่องเที่ยวเกิดขึ้นมา แล้วก็เป้าหมายของเราก็คิดว่า ถ้าหากว่าเรามีการท่องเที่ยวขึ้นมา ผู้คนได้มาที่นี่ เราก็จะต้องมีของฝาก ติดไม้ติดมือกลับไป โดยได้คิดทำเสื้อยืดสกรีนมือ แฮนด์เมดตัวนี้ขึ้นมานะคะ ให้เป็นของฝาก จุดเริ่มต้นขั้นแรกเลยนะคะ โดยที่เราเน้นเรื่องความปานความปราณีตของตัวเองอยู่แล้ว ก็ได้มีจังหวะโดยเราได้ไปเรียนการทำเสื้อยืดสกรีนมือตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้นำความรู้ตรงนี้กลับมาใช้ในชุมชนของเราของบ้านเสียบญวนนี้ค่ะ เทคนิคโดยตรงก็เป็นแนวแนวตัวหนังสือสกรีน ชักเป็นคำสื่อชวนเที่ยวเน้นๆเลยก็จะเป็นสียาง แล้วก็สีแพนก็มีบ้างนิดหน่อยอะค่ะ แต่จริงๆแล้วจะใช้เป็นสียางมากกว่า ปัจจุบันการทำเสื้อยืดเนี้ยค่อนข้างจะจำนวนลดน้อยลง ซึ่งเรามีภาวะการโควิดขึ้นมานะคะ ก็เลยได้มีปริมาณออเดอร์ตรงนั้นน้อยลง น้อยลงมากๆเลยอะค่ะ มีผลกระทบตรงนั้นก็จะเป็นในในส่วนของแพ็กเกจของเสื้อยืดเนี่ย เราก็จะมีเป็นถุงกระดาษตอนนี้ที่ว่ามีโลโก้ของของเสื้อยืดข้างถุงกระดาษนะคะ ก็เป็นที่ถูกใจของลูกค้า อยากให้ทราบอยากให้มีองค์ความรู้เพิ่มเติมให้กับทางกลุ่มของเสื้อยืดเราเพิ่มเติมมากขึ้น ให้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 เพิ่มขึ้นนะคะ